สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูการสาธิตการใช้ WebEx นะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการอัดวิดีโอไปด้วยในตัวนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้ได้ลองทำการอัดวิดีโอโดยการใช้ตัว recording ที่มากับ WebEx เอง แล้วปรากฏว่าใช้เวลาในการ generating ค่อนข้างเยอะมาก ดังนั้นก็เลยลองอัดวิดีโอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาวิดีโอนี้ไปอัปโหลดนะคะ บน channel อื่น อาจจะเป็น YouTube ก็ได้หรือ Facebook ก็ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เรามาลองดูก่อนว่าถ้าเราใช้มือถือในการถ่ายภาพนะคะ ตัวนี้เราจะเห็นได้ชัดหรือไม่ ลองดูนะคะ สมมุติว่าการเข้า WebEx นะคะ หลังจากที่เรา sign in เข้ามาเรียบร้อย นี่ก็คือชื่อนะคะที่เรา sign in เป็นการบอกว่าเรา sign in เรียบร้อย จากนั้นเราก็ทำการเปิด start meeting นะคะ หลังจากนั้นเขาจะถามว่า "Do you want to allow this page to open Cisco WebEx Start?" เราก็ allow นะคะ พอ allow เสร็จปุ๊บ ตอนนี้คือเรากำลังออนไลน์อยู่นะคะ หลังจากที่คลิก start meeting ตอนนี้เขาจะขึ้นว่า waiting for others to join เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าจะมีใครเข้ามาจอยบ้าง ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ ถ้าเราไม่อยากให้เขาเห็นหน้าคนพูด ซึ่งหน้าคนพูดจะมาโผล่อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ทำการปิดไปได้ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้พอเราพูดเสร็จตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม record นะคะ ซึ่งเราสามารถ record ได้ หลังจากที่เราคลิกตรงนี้ อย่างที่บอกไปนะคะว่าถึงเราจะกดปุ่ม record ไปเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีการใช้เวลาในการ generate วิดีโอที่เป็น dot file ไฟล์ชื่อเป็น mp4 นะคะ ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างนาน อย่างตรงนี้เรา record testing นะคะ ประมาณ 14 10 กว่า second แล้วก็ stop โอเค แล้วก็เราก็มาคลิก stop recording แล้วตอนนี้เราก็จะลอง end meeting นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัววิดีโอที่เราอัดเป็นยังไงบ้าง
จิตใจคนเราเนี่ยก็อาจจะเหมือนที่เขาบอกว่า